ก็สวัสดีเพื่อนครับ มาพบกันครับช่อง Corner Football Shop นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเป็น Mizuno Japan นะครับ นี่ครับ ใช่ว่าเพื่อนๆที่เล่นรองเท้าน่าจะ พอจะได้ยินชื่อกันบ้างนะครับ Mizuno Japan เดี๋ยวเรามาดูสินค้าที่ร้านเรามีกันนะครับ ตัวแรกครับเป็น Monashida Neo ทู Japan นะครับ นี่ครับ รุ่นรุ่นนี้ก็จะเป็นพื้นแบบ Neo นะครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมว่าใส่สบายนะครับ ค่อนข้างเบานะ เบา เบาแบบ เหมือนพวกตัวโมเรเลียปกติครับ โมเรเลีย Neo นี่ครับ upper ก็จะเป็นหนังหนังจิงโจ้นะครับ นุ่มมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีเขาเรียกว่ากันเปิดนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เตะหญ้าเทียมก็สบายครับ หายห่วงโอเคครับ ตัวนี้ก็เราขายอยู่ หกพันเก้าสิบ บาท มาเป็นตัว Libula สาม Japan นะครับ ตัวนี้แฟนคลับ เจ ชนาทิพย์น่าจะคุ้นเคย นี่ครับ ก็เป็นพวกสายกองกลางครับ ตัวนี้ สาย control นี่ครับ ตัวนี้นี่ก็จะมีถุงผ้าด้วยนะครับ สำหรับ Mizuno เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากได้ถุงผ้าเนี่ยจะต้องซื้อเป็นตัว Japan นะครับ ถุงผ้าก็จะเป็นสีดำสกรีนสีทองครับ ประมาณนี้ นี่ ก็คลาสสิกคลาสสิกนะฮะ ดูเรียบๆดี อ่า ถัดมาเป็นตัว Morelia ทู ครับตัวนี้ก็จะมีลิ้นด้วยนะครับ ที่ที่รองเท้าเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่เท้ากว้างนะครับ พวกนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างนะ ผมดูจากตาเปล่ากว้าง ก็เป็นหนังแท้เช่นกันครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราขายอยู่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ อ่า ตัวนี้มีถุงผ้าด้วย ถุงผ้าก็จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ อ่ะ ตัว Japan ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Morelia ทู Japan เหมือนกัน พวกเจแปนเนี่ยป้ายมันก็ค่อนข้างแพงนะ ประมาณ แปดเก้าพันขึ้นอะ ตัวนี้ลดแล้วก็เหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม เป็นอีกสี เอ้ย เป็นอีกสีที่ขายดีนะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็มีถุงผ้าเช่นกันครับ โมเรเลียทู แต่สีนี้จะอยู่ เอ่อ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับสีนี้ ก็ร้านเราอยู่ที่โคราชนะครับ ถ้าเพื่อน ผ่านมาแวะมาดูได้นะครับ สำหรับหรือใครอยาก จะสั่งซื้อออนไลน์ก็ทักมาที่เพจได้ครับ ชื่อเดียวกับช่องผมเลย Corner Football Shop นี่ แล้วก็สีนี้ สีอยู่ห้า ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดแล้ว สินค้าเป็นมือหนึ่งนะครับ มีป้ายห้อยมีกล่องครบนะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็เป็น นิบูล่า สาม สีนี้ก็มีอ่ะ สีนี้ก็อยู่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดแล้วนะฮะ ผมเหลือ สองหกห้า สองแปดศูนย์ นะ สำหรับสีนี้ ไซส์เล็กก็มีครับ ริบูล่า สาม เจแปน ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่ครับ หรือ ริบูล่า ครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูแต่ เจแปน นะครับ ตัวนี้ โมเรนิโอ ก็อยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น โมเรีย ทู เอ็ม แปด นะครับ ตัวนี้เบาและนุ่มมากนะครับ นี่ สำหรับตัวนี้ก็อยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สินไทยสักตัวหนึ่ง อิกเนตัส นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัว เจแปน ในร้านเรา ถ้าเพื่อนสนใจก็ สอบถามได้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ทิ้งลิงก์รายละเอียดต่างๆไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูเป็นพวกนี้ดีกว่า พวกมิสเอ พวกพูม่านะครับ พูม่าฟีเจอร์ พูม่าอัลต้าเนี่ยฮะ นี่นะ โอเคครับ สำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ